ส่องฉลากน้ำปลาแท้กันค่ะ บอกว่าเอาน้ำปลาแท้แบบสูตรทั่วไปสูตรปกตินะคะ หลายยี่ห้อเอามาอ่านฉลากให้ทุกคนดูกันค่ะ เชื่อว่าทุกบ้านโนที่แบบทำอาหารทานเอง ยังไงก็ต้องใช้น้ำปลากันอยู่แล้วนะคะ เราจะเริ่มจากยี่ห้อแรกกันก่อนเลยแล้วกันโนก็คือน้ำปลาแท้ตราหอยหลอดค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลิตจากปลาไส้ตัน มีเกลือแกงมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลเป็นตัวซูคราโลสอ่ะแล้วก็มีการใส่วัตถุปรุงแต่งรสอาหารเพิ่มเติม ใครที่ต้องการไอโอดีนเพิ่มตัวนี้อาจจะไม่ได้มีไอโอดีนเนาะต่อมานะคะก็คือน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งค่ะ ปลาไส้ตันเช่นเดียวกัน มีเกลือและมีน้ำตาลอ่ะแต่ตัวนี้ใครที่ต้องการไอโอดีนเพิ่มตัวนี้ตอบโจทย์ได้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาแท้ตราปลาไส้ตันเลย เขาจะมีทั้งปลาไส้ตัน มีเกลือและมีน้ำตาล แต่ตัวนี้มีไอโอดีนอยู่ในส่วนประกอบของฉลากเลย ต่อมานะคะเป็นของหยดทองค่ะอ่ะตัวนี้เขาก็ใช้เป็นปลากระตักและใช้เกลือเป็นส่วนผสมบวกกับน้ำตาล สิ่งที่น่าสนใจคือเขาใช้คาราเมล อาจจะให้เพิ่มความรสชาติเข้ามา ใครที่มีภาวะฟีนิลคีโตยูเรีย อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาใช้ส่วนประกอบเป็นแอสปาร์แตมใครที่อยากจะเพิ่มไอโอดีนแนะนำเป็นตัวนี้เช่นเดียวกัน และตัวสุดท้ายนะคะ ก็ปลาปลาหมึกค่ะ ตัวนี้ใช้เป็นปลาไส้ตันหรือปลากระตักก็มีเกลือและน้ำตาล แต่อันนี้เหมาะสำหรับใครที่เป็นผู้จำกัดการบริโภคเรื่องไอโอดีนนะเขาไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการอ่านฉลากคร่าวๆ แม้กระทั่งน้ำปลาที่ทุกคนคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะคะ ไปอ่านฉลากกันให้ดีๆก่อนนะ ใครที่ต้องการให้เฟิร์นอ่านฉลากอาหารประเภทไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ละเอียดให้ฟังเลยค่ะ